สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงค่ะ เด็กๆรู้จักรูปร่างรูปทรงไหมคะ ถ้าไม่รู้จักเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลักษณะทรงกลมนะคะ จะไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมใดๆเลยนะคะ เหมือนดังรูปนี้นะคะ เรียกว่าทรงกลมค่ะ เอ๊ะเด็กๆเคยเห็นทรงกลมไหมคะ วัสดุทรงกลมรอบตัวเรามีมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น ลูกฟุตบอล ห่วงยาง นาฬิกานะคะ เรียกว่าทรงกลมค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะทรงสามเหลี่ยมนะคะ จะมีด้าน3ด้าน มุม3มุมนะคะ ดังรูปนี้เลยค่ะเด็กๆ วัสดุทรงสามเหลี่ยมนะคะ ที่มีอยู่รอบตัวเรามีมากมายเลยนะคะ เช่น เนย เต็นท์และเค้กค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มีส่วนประกอบของสามเหลี่ยมทั้งนั้นเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปลักษณะทรงสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีมุม4มุม ด้าน4ด้าน ดังเช่นรูปนี้เลยค่ะ เรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมค่ะ วัสดุทรงสี่เหลี่ยมรอบตัวเรานะคะ มีต่างๆมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น กล่อง หน้าต่าง และโต๊ะค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นทรงสี่เหลี่ยมทั้งนั้นเลยค่ะเด็กๆ นอกจากทรงกลม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เด็กๆยังมีรูปทรงต่างๆ ที่ควรรู้จักอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ